มาแล้วครับทางด้านพระบีเอมี่ฮะอยู่ด้านขวาครับส่วนด้านซ้ายเป็นฝั่งของทางด้านอินคุสวันพระบีเอมี่เปิดแลนมาแอโร่ชาวเวอร์ใส่ครับแลนชนแลนนะ ฝั่งของอินคุสวันแอโร่มาเอาคูเซเดอร์ครับหน้าเสกจับดิสไปใส่หนึ่งทีแล้วฝั่งของพ่อบีเอมี่เล่นเกมอยู่ดันนะไหลมาตรงนี้จับโปโวใส่แล้วเกมอาชูล่ายังไม่อาชูล่าติดแข็งฮะคูเซเดอร์ฝั่งของพ่อบีเอมี่แอโร่ชาวเวอร์ไปใส่ฮะติดสถานะมีเคลื่อนกันค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับพ่อบีเอมี่ พอบีเอมี่พยายามจะตั้งโซนอีกครั้งฮะโกดพาเซียแก้บักมาฝั่งของด้านอินคุดวันตอนนี้แรนตรงมีช่องว่างของคูเซเดอร์แล้วทับแลนใหม่อีกครั้งครับมองวิ่งไหลมาโดนประวงดักไว้ครับสำหรับ พอบีเอมี่อาชูล่ามาติดออโต้การ์ดยังไม่มีใครตายแล้วไหลบากิมาตรงนี้ไหลมาเต้นฟอร์โจครับโดนจับฟอสไปแต่ยังไม่ติดแข็งแล้วติดแข็งไปที่เรียบร้อยฮะแล้วเดินมาติดแข็งไปสี่คนนะไปไงครับแอโร่ตอนนี้แอโร่ชาวเวอร์แก้อยู่แล้วปัดได้เรียบร้อยครับ แก้สถานการณ์มาได้ครับฝั่งของอินคุสวันนะพอปีเดมี่พยายามจะไล่ดันโซนลงมาเอาฮันเตอร์พยายามจะแอโร่โดนจับดิสไปที่เรียบร้อยครับฝั่งของฮันเตอร์ของอินคุสวัน ไล่มาตรงนี้มองพยายามจะรีโรมาอาชูราแต่ก็ยังไม่ได้ต้องรีโรกลับไปฮะตั้งโซนกันใหม่ฮะสำหรับสองทีม คูเดโวฝั่งพอมีเดมี่เดินมาขับหน้าโดนโปวกดักไว้อาชูราดอกนี้ฮะยังไม่มีใครร่วงอีกครับแล้วไล่โซนมาครับฝั่งของอินคุสวันนะได้จังหวะอาชูล่าซ้ำมาดอกหนึ่ง ยังไม่มีใครตายเอาแล้วเหมือนจะเสียไปหรือเปล่าหนึ่งศพอะ ตอนนี้ติดแข็งอยู่ติดสถานะกันอยู่อะ ไล่มามีตัวหลงอยู่เคยเป็นวิสาและโดนทิศไปหนึ่งทีดูในดงมีมองฝั่งของพระบีเดมี่แล้วมั่วกันแล้วตอนนี้โซนมั่วแล้วพยายามจะตั้งโซนกันใหม่สำหรับสองทีมโดนอาชูร่ามาหนึ่งดอกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไล่มาทีละนิดชิดมาทีละหน่อยครับเปิดแรงชนแรงแล้วเป็นพอบีเดมี่กลับมาดุดันอีกครั้งอะไล่บีบโซนนะฝั่งของอีคุนวันตั้งโซนรับอีกทีอาชูล่าสวนมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับได้บาบากิไปฮะ เอายังไม่ได้บาบากิฮะแต่ว่าเสียอะไรไป เหมือนจะเสียคูเซเดอร์ไปฮะฝั่งของพอบีเอเนมี่ฮะ อาชูล่าได้สำเร็จฮะ แล้วเป็นฝั่งของพอบีเอเนมี่ต้องดันมาแล้วนี่ฮะบาบากิฮะได้บาบากิฝั่งของอินคูสวันไปฮะ อันนี้ของจริงฮะได้เป็นของจริงไปฮะเป็นบาบากิ โอ้แล้วได้เปรียบฮะไม่สัญญาในสนามขาดไปฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ถ้ามีสัญญาเราจะกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับ เอาละครับกลับมาสู่สนามกันอีกครั้งฮะก็กลับมาอยู่ครับตอนนี้เป็นฝั่งของ Ability กับคูดยังสูสีกันอยู่นะฮะฝั่งอัปเดตครับฝั่งพอบีอนิมี่ไม่มีคูเซโดฮะ ฝั่งของทางด้านอินคูดวันตอนนี้ผมขอดูก่อนนะไม่มีบาทบากิฮะต้องอาศัยฮะต่างคนต่างไม่มีบาทบากิฮะต้องสองทีมอาชูล่าได้ไหมโดนสเปลเบรกจังหวะนี้ติดแข็งอาชูล่าสวนมา เรียบร้อยหรือเปล่าฮะเหมือนจะเสียไปแล้วว่าฝั่งอินคูดวัน กูตอนนี้วิสาด damage ตัวสุดท้ายอะพยายามจะเข้ามาไล่จับและจับฟอสไปอะเหลือวิสาดฝั่งของอีคุสวันอยู่ในดง จับสโตนเคิร์และบัสไมล์มาครับฮันเตอร์ค่อยๆไล่เก็บตงทีละนิดฮะบาสไมล์ลงมานี้แล้วได้ไปหนึ่งศพเหลือเสกอะบาสไมล์ลงมาเรียบร้อยครับยังไม่ตายฮะยังยืนแข็งอยู่เหลือวิสาเกษตรยังมี damage กันทั้งคู่เนี่ยต้องมาดูว่าใครจะเป็นอย่างไรฮะโดนจับมาแล้วบาสไมล์เรียบร้อยครับเสีย damage ไปแล้วเหลือเสกคนเดียวฮะมองรออาชูล่าแล้วโดนจับ Spell Break ตัวนี้โดนฮันเบิลอยู่อาชูล่าเรียบร้อยครับสองทีมนี้จะเป็นอย่างไรฮะต้องมารอดูฮะเพราะบีเอเนมี่จะสามารถปิด job สองเกมแล้วผ่านเข้าไปรอบรองได้หรือเปล่าหรืออินคูดวันจะสามารถตีเสมอมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งฮะ เอาละครับมาแล้วครับแลนชอนแลแอโร่ชาวเวอร์เข้ามาใส่ครับจับดิสเปลเบรกครับตรงนี้แอโร่มาซอมกัสลงมาแล้วติดมือครับคุณเตอร์อาชูล่ามาไม่ตายครับ ฝั่งของคณะพอบีเอเนมี่อาชูล่าใส่อินคูดวันไม่ตายครับแต่อินคูดวันติดแข็งหมดนะ เหลือบาบากิคนเดียวพยายามจะเต้นฟอร์จงระหว่างบาสไมล์มาตรงนี้ยังไงแท็บมาบาสไมล์มาแล้วแอโร่ลงมาล่วงไหมยังไม่มีใครล่วงหมองหลุดมาเพราะบีเอเนมี่ฮันเตอร์ติดแข็งแทนนะ และเหมือนฝั่งของทางด้านอินคูวัน comeback กลับมาเป็นฝั่งของพอบีเอเนมี่ติดแข็งแทน อาชูล่าเรียบร้อยไหมยังไม่ตายอะ อาชูล่ามาน่าจะติด auto guard นะเมื่อกี้แล้วบาสไมล์มาตรงนี้ยังไม่ร่วงนะฝั่งของอีคุสวันตั้งโซนตั้งหลักกันใหม่อะกระจายโซนจริงๆนะฝั่งของทางด้านพอบีเอเดมี่ หมองพยายามจะชาร์จลูกแก้วเพื่อรีโลหนีแต่ยังทำไม่ได้ฮะพอบีเอเดมี่ตอนนี้กระจายโซนนะดงนี่แบบว่าต่างคนต่างอยู่แล้วเรียบร้อยครับอาชูน่าหน้าจุบดินไปหวันไปหนึ่งศพฮะ แล้วฝั่งของพอบีเอเดมี่ฮันเตอร์ตอนนี้ติดแข็งอยู่ตามต่อเนื่องแล้วบาสไมล์มาตรงนี้ไปหวันอีกหนึ่งศพมาฝั่งของทางด้านพอบีเอเดมี่ฮะ กำลังจะ comeback is real หรือเปล่าฝั่งของทางด้าน อินคุสวันนะตั้งโซนได้ใหม่อินคุสวันเหลือมองอาชูล่ามาตรงนี้แต่ยังไม่ตายครับเสก แล้วเดินดันโซนมาแล้วครับพอบีเอเดมี่กับอินคุสวันแล้วเหมือนจะติดแข็งหรือเปล่ายังไม่มีใครติดแข็งลงมาโซนเคิร์ดใส่แล้วจับโคนมายัดตรงนี้ฝั่งอีคุดวันพยายามจะวางบาสมาครับวิสาลงซอมกัดดักโซนไว้ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เดินหาเหลี่ยมอยู่ฮะฝั่งของฮันเตอร์อินคุสวันรอ damage แล้วนี่ฮะติดออกจากแข็งมาสามคนแล้วมองก็ออกจากแข็งมาเช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าเสกฝั่งของพ่อบีเอมี่ออกจากแข็งเช่นเดียวกันแล้วนี่ฮะจับ Spell Break มาใส่หนึ่งทีจับดิสมาเสกยังไงโบนประวกมาอาชูล่าเรียบร้อยครับ เสียไปอีกหนึ่งศพฮะเหลือแค่สามศพสุดท้ายเท่านั้นนะฝั่งของบ๊อบบี้เอมี่ฮันเตอร์โดนอันเบิลมาเรียบร้อยครับจะจะบิวจูปิทัลทันเดอร์ไปหนึ่งศพ หน้าชุบดินไปเหลือสองคนสุดท้ายเท่านั้นนะฝั่งของบ๊อบบี้พับบี้เอเดมี่ฮะ เสมอหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยอาชูล่าไปเหลือเสกคนสุดท้ายแล้วจบเกม นะครับบ๊อบบี้เอเดมี่มาจากด้านขวาล่างนะฮะแล้วเดินมานะครับแลนชนแลนตรงนี้ครับ Arrow Shower ยังไม่ได้ออกกันทั้งสองทีมนะครับแล้วด้านซ้ายครับฝั่งอีคูสวันนะ Arrow Shark มาแล้วแล้วติดตรงนี้สถานะของบาบากิฮะบาบากิได้โฟโจมาติดแข็งแต่ว่าแก้ปัดกันได้เร็วนะครับฝั่งของอินคูสวันตอนนี้บาฝั่งของพับบีเอมี่เดินโซนนะ เดินโซนลงมาตรงนี้จับดีแล้ว Spell Break ฮะ Arrow Shower เข้าไปใส่อยู่ Storm Gust มาหนึ่งทีฮะ ได้ไม่ได้ครับยังไม่มีใครที่จะผีผามเข้ามานะครับพยายามดูโซนกันอยู่จับดิสแล้ววิสาดฝั่งของพับบีเอมี่พยายามไล่ฟอร์สอยู่นะครับยังไม่ติดสักเท่าไหร่เพราะว่าพีทปัดของฝั่งพีทนะฮะพับบีเอมี่เขาปัดค่อนข้างที่จะเร็วฮะ เดินมาตรงนี้ครับพยายามจะ Arrow Arrow มาหนึ่งทีเดินได้ไหมครับ ยังไม่ได้ครับดูเชิงกันอยู่ฮะ ไล่มามีแรนแล้วแลนชนที่เรียบร้อยครับแต่โดนตัดแลนโดยอินคุสวันอินคุสวันโดนตัดแลนโดยพอบบี้เอเนมี่แลกกันนะแอโร่ติดสถานะมีเคลื่อนมีโปรโวกมาใส่ด้วยมองจากอาชูล่าโดนอาชูล่าสวนไปฮะ ตรงนี้แล้วเถามาเลยครับฝั่งของทางด้านพอบบี้เอเนมี่ไล่โถมอินคุสวันนะ ต้องถอยโซนครับนี่เล่นโซนถอยครับสเต็ปต้องถอยก่อนแล้วเสกฝั่งของ อินคุสวันตอนนี้พยายามจะแก้เกมนะฮะพยายามแก้เกมแล้วแก้เกมได้สำเร็จนะเป็นบาดบากิวิ่งมาครับสำหรับพอบีเอมี่ไล่มาดึงแลนหนีฮะวิ่งมาจะได้โดนสตอมกัตฮะ เล่นได้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวมากครับสำหรับเสกฝั่งของคณะอินคุสวันเดินโซนลงมา Arrow Shower มาใส่หนึ่งทีวิสาดยังไงติดแข็งครับมองไม่สามารถอาชูล่าให้ต้อง reroll กลับไปฮะแล้วฝั่งของอินคุดวันแอโร่ช้าเข้าไปใส่แอโร่ช้าเข้าไปใส่ไหลมาตรงนี้จะดิดได้ไหมยังดิดไม่ได้อาชูร่ามาแล้วเรียบร้อยครับอินคุสวันนะเก็บคูเซเดอร์ฝั่งของพอบีเอเนมี่ไปได้ฮะ แล้วตอนนี้ตัวเองอะติดแข็งฮะพอบีเอเนมี่ติดแข็งไปสองคนพีพยายามจะปัดและปัดได้สำเร็จฮะ ต้องมาดูว่าฝั่งของอินคุสวันใจเย็นมากครับไม่ได้ผาผมเข้าไปถึงจะตัวเองจะได้เปรียบฮะ ค่อยๆดันมาเปิดแลนไล่มาทีละนิดนะแอโร่ช้าก็ไปใส่ พยายามแลนชนมาครับไม่มีคูเดโวต้องยืนอยู่บนแลนอาชูล่าเรียบร้อยครับได้วิสาดไปจากอาชูล่าไม่ได้ฮะ ตอนนี้พอบีเอมี่ไม่มีตัว damage หลักๆหนักๆแล้วครับ พยายามจะค่อยๆไล่ครับพยายามจะให้ติดฟอร์โจ๊กอะหรือยังเหลือตัวสำคัญคือฮันเตอร์ถ้าฝั่งของอินคูดวันติดแข็งหมดอาจจะโดนบลัสไมล์ก็ได้ครับต้องมาดูว่าจะมีโชคช่วยหรือเปล่าฮะ ไหลมาตรงนี้เราไล่โซนมาจับดิสเราไล่ Spell Break ใส่เสกฮะสังเกตนะไล่ Spell Break พยายามจะปัดอยู่จับ Stone Curse โดนแข็งโดนมาแล้วด้านหลังตรงนี้ฮันเตอร์เบิ้ลเข้าไปใส่ฮะ ฮันเตอร์ฝั่งของทางด้านอินคูสวานไล่เบิ้ลแต่ว่าพอบีเอมี่เปลี่ยนเป็นโล่ฮะมาไล่กันแล้วพยายามจะปั๊มอยู่ฮะตอนนี้มองพยายามจะไล่อาชูล่าเหลือสองคนสุดท้ายเท่านั้นนะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดวางบาสบายมาตรงนี้อาชูล่านะจุบดินไปหนึ่งศพเหลืออีกหนึ่งตัวบาสบายมาตรงนี้แล้วจบเกมอะทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้แก่ฝั่งของอินคูสวัน